โอเคครับผมกลับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Free to Play นะครับผมเช่นเคยก็สำหรับคลิปนี้ run ไปกับการ์ดเกม summonermaster รุ่น New Era เหมือนเดิมนะครับผมก็ต้องบอกเลยฮะหลังจากที่ชุด Stardust ออกมาแล้วนะครับผมก็ใช้ระยะเวลานะครับผมช่วงสั้นๆครับในเรื่องของการสรุปรายละเอียดของแต่ละ deck ว่ามันปรับเปลี่ยนนะครับผมไปได้ในจุดไหนบ้างนะครับผมต้องบอกว่ามันน่าสนใจหลายๆ deck นะครับผมแล้วก็บางคอนเซปต์เนี่ยอยากจะแยกด้วยเหมือนกันนะครับผมโอ้โหมันมันจัดได้หลายทางมากผมชอบมากนะครับผมในชุดนี้นะ ก็มาถึงของ Vermiculas นะครับผมเป็น seal ที่เรียกว่าเป็น seal หน้าบล็อกนะครับผมคือมีความสนใจแบบสูงสุดเลยทีเดียวนะฮะแต่หลังจากที่ได้อ่านความสามารถแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่า มันแตกยอดได้หลายทางมากนะครับผมแล้วก็เก่งมากๆด้วย ดังนั้นเนี่ยผม ชั่งใจไม่ได้นะครับผมไม่รู้ว่าจะแยกสายไหนดีนะครับผมเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าสาย แฮชแท็ก Dragon ธาตุน้ำนะครับผมก็จะมีเจ้า Vermiculas เนาะแล้วก็จอมมังกาดนั่นเองนะครับผมจากจุดนี้นะฮะผมไม่แยกสายครับผมจับสองตัวหลักนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Vermiculas หรือจอมมังกาดผมมัดเข้ามาใน deck เดียวกันไปเลยนะครับผมไปดูกันดีกว่าครับผมว่า list deck ออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างไปนะครับผมอ่า ก็แน่นอนครับผมเริ่มจากตัวหลักที่เป็นหน้าบล็อกก่อนนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Vermiculas นั่นเองนะครับผมอ่า จากจุดนี้เป็น rare นะครับผมแล้วก็อยู่ในชุด Stardust ด้วยนะครับผมเป็น seal เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าใช้สองนะครับผมธาตุน้ำดาบเจ็ดโล่เก้านะครับผมมีท่ารวมร่างด้วยกันสองท่านะครับผมรวมร่างขั้นที่สองสูงสุดเนี่ยคือรวมร่างกับ Hashtag Dragon แล้วก็บวกธาตุน้ำดาบจะอยู่ที่สิบสองกันไปเลยทีเดียวและตอนเข้ามาเนี่ยจะได้รับหนึ่ง spell ด้วยนะครับผม ability ครับบอกว่าอ่า Vermiculas นะครับผม Deep Sea Dragon นะครับผมนั่นก็คือเจ้า Vermiculas ตัวเก่านะครับผมของเราเนี่ยดาบจะบวกหนึ่งโล่บวกสองนะครับผมและบล็อก Freeze Curse นะฮะคือจากจุดนี้คือแบบว่า คือ Vermiculas จะตัวใหญ่แล้วแต่จากเดิมแล้วเนี่ย Vermiculas เนี่ยเป็น seal ค่าไล่ห้านะครับผมแล้วก็มีความใหญ่ไปในตัวอยู่แล้วนะครับผมคือลงมาก็คือดาบสิบโล่สิบกันไปเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้คือความเก่งของ Vermiculas นะครับผมอ่ะขอขยับขออนุญาตขยับกล้องนะครับผมจะได้เห็นทั้งหมดนะฮะ อ่ะ skill ครับบอกว่าจ่ายสาม เอ็ม พี นะครับผมกับหนึ่ง spell นะครับผมมี Vermiculas Deep Sea Dragon นะครับผมฝ่ายเราในสนาม seal สองใบนะครับผมในสนามฝ่ายตรงข้ามนะครับผมติด Freeze Curse สอง turn คือล็อกเป้าสองตัวนะครับผมในเรื่องของการยิง Freeze Curse นะฮะขอแค่มี Vermiculas Deep Sea Dragon ในสนามเท่านั้นเองนะครับผมจากจุดนี้คือดีมากนะครับผมขยับมาที่ด้านขวาครับผมนั่นก็คือเจ้า Vermiculas Deep Sea Dragon นะครับผม เอ็ม พี ค่าไล่ห้าดาบสิบโล่สิบนะครับผมค่าชายสามหน่วย รวมร่างครับน้ำสองใบดาบสูงสุดอยู่ที่สิบสองแล้วไปเลยทีเดียว ability ครับบอกว่ามีธาตุน้ำสามใบนะครับผมขึ้นไปในสนามเรา seal นี้โจมตี seal ที่มีค่าโล่นะครับผมน้อยกว่า seal นี้ seal นี้เนี่ยจะดาบบวกขึ้นสองเป็นระยะเวลาถึงสอง turn กันไปเลยทีเดียว คือต้องบอกเลยว่า Vermiculas ชุด Stardust นะครับผมออกมาแล้วเนี่ยมัน buff พลังให้ค่าดาบหนึ่งหน่วยนะครับผมและก็ค่าโล่บวกอีกสองนะครับผมแถมบล็อก Freeze Curse ให้กับ Vermiculas Deep Sea Dragon นะฮะจากจุดนี้เนี่ย คือ Vermiculas อะเป็น seal ที่มีค่าโล่สูงอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็น Vermiculas Stardust นะครับผม ออกมาสัก สอง หรือ สาม ตัวนะครับผมนั่นหมายถึงค่าโล่เนี่ยบวก สี่ บวก หก กันไปเลยทีเดียว ถือว่าเป็นค่าโล่ที่ใหญ่มากนะครับผมทำให้การันตีในเรื่องของการวิ่งไปตีแล้วบอกว่าค่าโล่เนี่ย เอ่อซิลที่มีค่าโล่น้อยกว่าเนาะก็คือแบบตัวนี้จะได้บวกสองเนี่ยมันเกิดขึ้นง่ายมากนะครับผมก็ดูดีมากไปเลยนะครับผมคือแบบประกาศโจมตีก็เหมือนอารมณ์แบบเอ่ออินหยางเข้าไปในตัวด้วยนะครับผมอ่าก็ดูดีครับผมขยับใบถัดไปครับที่ผมเลือกใส่เข้ามาอีกครับผมนอกจากตระกูลของเวอร์มิคูลัส นั่นก็คือจอมอากาศนะครับผม คือต้องบอกเลยว่าความสามารถของจอมอากาศเนี่ยผมผมรู้สึกเฉยๆนะครับผมต้องบอกว่าเฉยๆเพียงแต่ว่าเขาเป็นซิลไซส์ใหญ่แล้วก็มีค่าโล่ที่ใหญ่ด้วยนะครับผมรวมร่างน้ำหนึ่งใบเนี่ยดาบสิบเอ็ดนะครับผมรวมร่างสองใบเมื่อไหร่ดาบเหลือสิบการโจมตีอ เอ็ม พี ห้าหน่วยนะฮะจากจุดนี้มีจ่าย เอ็ม พี สี่หน่วยเนาะยืน Attack Line ซิลนี้รวมร่างกับธาตุน้ำนะครับผมยิง Freeze Curse อไปเลยหนึ่ง turn นะครับผมแลกกับเอ่อ เอ็ม พี สี่หน่วยนะฮะหลังจากนั้นตัวที่เหลือนะครับผมซิลสามใบใน Attack Line เราก็จะวิ่งตีเข้า heart ปักปักกันไปนะครับผมก็ใช้ได้ก็ใช้ครับผมใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าการยิง Freeze Curse อันนี้อเนี่ยมันทิ้งผลแค่หนึ่ง turn ครับผมเข้า turn ฝั่งตรงข้ามเขาก็หายแล้วนะฮะตามนั้นครับผม ability ห้อยท้ายครับบอกว่าซิลนี้โจมตีธาตุไฟนะครับผมซิลนี้ดาบบวกขึ้นสองเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn นะครับผมก็ดีดได้นะครับผมเมื่อสู้กับไฟนั่นเองนะฮะก็โอเคแต่ไฮไลท์ของเจ้าจอมอากาศนะครับผมมันดันมีเจ้าน้องเลดดากอนนะครับผม Tamer ด้วยนะฮะโผล่เข้ามานะครับผมจากจุดนี้เนี่ย ถ้าเราเล่นจอมอากาศนะฮะก็ใส่เต็มไปเลยนะครับผม เอ่อ เอ็ม พี ค่าไล่นะครับสองนะครับผมค่าชายหนึ่งดาบสี่โลเจ็ดแน่นอนครับไม่ใช่ตัวตีนะฮะแต่ว่ามี ability ครับบอกว่าซิลนี้เข้ามาในสนามครับผมจอมอากาศของเรานะครับผมบล็อกการโจมตีสอง turn นะครับผมแล้วตอนเข้ามาเนี่ยเขาได้หนึ่ง spell ด้วยนะฮะคือจากจุดนี้จอมอากาศครับถ้าตัวไม่ได้ใหญ่มากก็ให้เจ้าอ่า The Dragon Trainer นะครับผมสามารถทำให้เขากลายเป็นตัวบล็อกการโจมตีได้นั่นเองนะครับผมก็โอ้โหอยู่ๆก็แอบเป็นแท้งนะครับขึ้นไปชนแล้วฝั่งตรงข้ามก็ตีไม่ได้นะครับผมแล้วก็มี skill ครับบอกว่าจ่ายสอง เอ็ม พี บวกหนึ่ง spell นะครับผมมี hashtag Dragon ธาตุน้ำอื่นในสนามเรา ซิลฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบนะครับผมติด Freeze Curse สอง turn แอบยิง Freeze Curse ได้อีกแน่นะครับผม คือต้องบอกว่าเวอร์มิคูลัสก็ยิง Freeze Curse ได้นะครับถึงแม้จะหนึ่งครั้งต่อตัวก็เถอะนะฮะเจ้า The Dragon Trainer นะครับผมก็ยิง Freeze Curse ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับผมต่อหนึ่งตัวทำได้หนึ่งครั้งนะครับผมใส่ตรงนี้นะจุดนี้เนี่ยรวมกันแล้วก็คือแปดตัวยิงได้แปดครั้งผมมองว่าการ freeze ได้กระจุยกระจายขนาดนี้เนี่ยมันตีเอา heart ฝั่งตรงข้ามกระจุยแน่นอนนะครับผมบอกได้เลยว่าเถื่อนมากนะครับผม อ่ะแล้วก็มาถึงซิลหนึ่งใบที่ผมแอบไว้ครับผมนะนั่นก็คือ วิโอเลียนะครับผมจากจุดนี้ผมเลือกใส่วิโอเลียเพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้นเพราะว่าเขาเป็นซิลที่แอบค่าไล่หนักเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าเวอร์มิคูลัสชุดเก่าหรือจอมอังกาศเนี่ยต่างมี เอ็ม พี ค่าไล่ห้ากันไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย วิโอเลียเนี่ยผมเลยใส่มาแค่หนึ่งใบเท่านั้นนะฮะก็รวมร่างครับสามารถตีออได้ Attack สิบนะครับผมจริงๆณจุดนี้ไม่มีใครบวกพลังให้เขาเลยนะครับผมอ่ามี skill หมดเลยครับบอกว่ายืน Attack Line นะครับผมจ่ายสาม เอ็ม พี มี Hashtag Dragon ธาตุน้ำนะครับผมอื่นในสนามเราซีนูหนึ่งใบติด Freeze Curse สอง turn นะครับผมความสามารถนี้ก็จะคล้ายๆกับเจ้าเทนเนอร์ตัวเล็กนะครับผม อ่าแต่ว่ามันยิงเท่าไหร่ก็ได้เนาะไม่จำกัดนะครับผมไม่มี spell เป็นตัวกำหนดแล้วก็มี skill ครับบอกว่า Hashtag จอมอากาศนะครับผมของเราดาบบวกสามและบล็อก Mystic ฝ่ายตรงข้ามจากจุดนี้ถ้าจะเอาจอมอากาศวิ่งไปตีนะครับผมวิโอเลียเนี่ยโยน skill ให้ก่อนเลยครับผมเนาะได้บวกสามแล้วก็บล็อก Mystic ฝ่ายตรงข้ามครับผมก็ แข็งแกร่งนะครับ มั่นใจว่าถ้าได้ตีนะครับผมคือเก่งเลยอ่า ใบถัดไปนะครับผม ผมเลือกใส่เป็นน้อง Lost Mermaid นะครับผมอ่ะจากจุดนี้เนี่ยมันมี skill ในเอ่อ ability นะครับในเรื่องของการ buff พลังให้กับเจ้าเอ่อ The Dragon Trainer ได้นะครับผมก็คือดาบบวกหนึ่งแต่ถามว่า Dragon Trainer จะไปตีไหมก็คิดว่าไม่น่าตีนะครับผมเอาไปเป็นซิลลองรวมร่างยิง Freeze Curse เล่นซะดีกว่านะครับผมเนาะแต่ว่าเขามี ability ด้านล่างครับบอกว่า Eric นะครับผม The Merman นะครับผม Commander ของเราเนี่ยดาบบวกหนึ่งนะครับผมจากจุดนี้เนี่ย เราไม่ได้เล่น deck Merman แบบสายตรงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเลยแอบนะครับผม Eric the Mermaid เนี่ยมาแค่ตัวเดียวนะครับผมซึ่งความเก่งของ Eric the Mermaid Commander นะครับผมนั่นก็คือ มี ability ครับบอกว่ามี พี เอ ฝ่ายตรงข้ามในสนามนะครับผมซิลนี้จะดาบบวกขึ้น สาม หน่วยคือ buff พลังให้กับตัวเองได้แล้วนะครับผมตามปกติแล้วเนี่ยยังมี ability บอกว่ามี hashtag merman นะครับผมใบอื่นฝ่ายเราในสนามซิลนี้โจมตีนะครับผมเทียบพลังซิลนี้นะครับผมกับค่าโล่ของซิลที่ถูกโจมตีได้ที่ที่ต่อสู้ด้วยนะครับผมก็ ต้องบอกว่า น้องใบใหม่นะครับผมที่ใส่เข้ามาเนี่ยเขาเป็น merman ด้วยนะฮะทำให้อีลิกเนี่ยครับผมสามารถแบบ โจมตีซิลใบรองได้ แต่ว่าค่าพลังตั้งต้นของอีลิกเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องรวมร่างครับอาจจะต้องรวมร่างน้ำสองใบกันเลยนะครับผมเพื่อดาบเก้าฝั่งตรงข้ามกลาง พี เอ เมื่อไหร่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ถือว่าตัวใหญ่ครับผมน้องใบใหม่บวกพลังให้กับเอ่ออีลิกหนึ่งหน่วยนะครับผมก็มี สี่ ตัวสามารถบวกสี่นะครับผมสูงสุดตรงนี้นะจุดนี้ถ้า ability ติดหมดคือ สิบหก ครับผมไม่รวมไม่รวมในเรื่องของการติด Mystic นะครับผมนะก็ตามสภาพครับถือว่าตัวใหญ่มากแล้วตี defense ฝั่งตรงข้ามด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็เป็นซิลใบรองใบสุดท้ายที่ผมแอบใส่มานะครับผมนั่นก็คือเจ้า Deep Sea Prince นะครับผมลีนนะฮะก็ต้องบอกว่าน้องตาโปนเนี่ยเรามา ใส่ปุ๊บเป็นตัว blocker ได้นะครับผมและก็เป็นซิลรองรวมร่างนะครับผมการ blocker ของเขาก็คือซิลนี้ตกชายนะครับผมจากการถูกโจมตีซิลหนึ่งใบห้ามใช้การโจมตีได้สอง turn นั่นเองนะครับผมคือดูดีมากนะฮะ จากจุดนี้ต้องบอกเลยครับว่า เนื่องจากผมจะจัดให้เป็นธีมของมังกรนะครับผม hashtag Dragon ในเรื่องของการ buff พลังเนี่ยมันจะ buff ให้เจ้า Vermiculas เป็นส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็วีโอเลียเนี่ยก็จะ buff พลังให้กับจอมอากาศโดยโดยตรงเลยนะครับผมส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็คือแบบว่าประปรายเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นในตระกูลของ Mystic นะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการ buff พลังนะครับผมก็จะเป็นแหวนน้ำแหวนน้ำเนี่ยครับก็จะติดให้ Vermiculas ใบใหม่นะครับผมก็คือของชุด Stardust หรือจะเป็นเจ้า Merman Commander ก็ได้นะครับผมก็คืออีลิกนั่นเองนะฮะเอามาจากจุดนี้ก็มาบวกค่าดาบนะครับผมแล้วก็วิ่งตีไปนะฮะก็จากจุดนี้ก็จะใส่แหวนในกันเต็มๆนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการ buff พลังแบบขั้นสุดนะครับหมัดบวกสามต้องมีครับผมหรือถ้าเราแบบ Mystic บวกของเรามันน้อยไปนะครับผมก็เอา Mystic ลบพลังครับผมโยนฝั่งข้ามลบสามกันไปเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็จะเป็นตระกูลยินหยางนะครับผมจากจุดนี้สังเกต Mystic ผมจะเน้นในเรื่องของการเล่นเกี่ยวกับค่าพลังซะมากกว่านะครับผมยินหยางใส่ได้เลยครับผมแล้วก็ Curse Jewel นี่ก็น่าสนใจนะครับผมลบพลังใครใส่แหวนอยู่โดนลบไปสามเลยแล้วก็ดาบปลาลบสามนะครับผมอาตมาติโซซอสนะครับผมก็ดูดีมากๆนะฮะจากจุดนี้เนี่ยถ้าเจอ deck ตีนะครับผมเราก็ไม่ค่อยจะซีเรียสสักเท่าไหร่ไหมเพราะว่ามันเป็น deck ที่แบบว่า ประมาณว่าเราเล่นค่าพลังแล้วก็ตัวพื้นฐานของเราเนี่ยเป็นซิลค่อนข้างไซส์ใหญ่นะครับผมการโดนตีตัดซิลรองเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากเพราะว่า เอาตัวใหญ่กับตัวใหญ่รวมร่างนี่ก็คือแบบว่าเซเบรัสนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมตามนั้นฮะหลังจากนั้นนะครับผมในจุดของซิลที่สามารถเอามาโมเล่นได้นะครับผมคือต้องบอกว่าธาตุน้ำมันแตกได้เยอะมากนะครับผมผมเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นจากจุดนี้นะฮะก็สามารถเลือกใส่อังเดได้นะครับผมอังเดก็ลงมายิง freeze ได้นะครับผมซิลหนึ่งใบติด freeze สอง turn ไปเลยนะครับผมต่อสู้กับไฟก็ดาบบวกหนึ่งด้วยนะฮะ แล้วก็เขาเป็นซิลไซส์ใหญ่ครับผมก็คือเป็นซิลที่รวมร่างธาตุน้ำสองใบเมื่อไหร่ก็คือดาบสิบสองเลยนะครับผมนะตัวถัดไปครับผมก็จะเป็น อันดีนนะครับผมตอนเข้ามาเนี่ยครับผมเขาเลือกซิลหนึ่งใบในสนามเราถ้าเป็นธาตุน้ำ เอ็ม พี ค่าไล่ไม่เกินสามนะครับผมก็จะได้ดาบบวกสองนั่นเองนะครับผมจากจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่สามารถชั่งใจเพื่อเอามาลงในสนามเพื่อ buff พลังให้เพื่อนได้แต่จากจุดนี้มันมี deck ด้วยนะครับผมที่เล่นกับอันดีนโดยตรงซึ่งผมยังไม่ได้จัด deck เพื่อทำรีวิวให้นะครับผมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไปนะครับผมหรือจะเป็นคอนเซปต์ของ ดิฟบูเลนะครับผมดิฟบูเลก็หลักๆก็คือเอามายืนในสนามยืนยิ้มนะครับผมซิลนี้รวมร่างยืนจ่ายหนึ่ง เอ็ม พี นะครับผมซิลที่ติด first เอ่อ freeze curse นะครับผมติด Poison Curse สี่ turn นะครับผมก็จะเดสมอลเรนะครับผมก็จากจุดนี้เนี่ยเขามายิง skill ได้นะครับผมเร่ง curse ได้นะครับผมนะแล้วก็สามารถใส่ไอเล็กซ์เข้าไปเป็นตัวเสริมเพิ่มเติมได้นะครับผมบอกว่ามี skill จ่ายสาม เอ็ม พี มีดิปูเลในสนามเรานะครับผมซิลฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบติด freeze curse สอง turn แอบเป็นตัวยิง freeze curse เพิ่มเติมได้ถึงจะจ่ายสาม เอ็ม พี ก็เถอะนะครับผมตามนั้นเลยฮะแล้วก็จะเป็นหนึ่งตัวที่สามารถที่แอบแฝงไว้ได้นะครับผมนั่นก็คือน้องเซเบรัสนะครับผมแน่นอนครับผมว่าซิลของเรามันมีขีดจำกัดในเรื่องของการค่าพลังการลดทอนซิลฝั่งตรงข้ามให้ตัวเล็กลงนะครับผมโดยใช้เซเบรัสผมก็ยังคงเห็นด้วยอยู่นะครับผมเนาะเพราะเซเบรัสทำให้ช็อตสำคัญสำคัญหลายอย่างได้เปรียบขึ้นมาในทันทีนะครับผมตามนั้นเลยแล้วก็ใน theme deck ของเรามันเป็น deck ตระกูลตีแล้วก็ยิง freeze curse นะครับผมฝั่งตรงข้ามแล้วเราก็วิ่งตีต่อไปแต่ถ้าเราโดน deck วิ่งตีกลับนะครับผมในเรื่องของ Mystic เนี่ยผมมองว่าอาจจะรู้สึก ปลอดภัยแล้วเพราะว่าเราเล่น Mystic เกี่ยวกับค่าพลังแต่ถ้าเจอ deck ตระกูล curse ขึ้นมานะครับผมก็จะแอบลำบากใจนะครับผมเพราะฉะนั้นซิลที่ผมเลือกจะใส่เข้ามาถ้าเป็นตัวสำรองนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Golden Horn Unicorn นั่นเองนะครับผมจ่ายหนึ่ง เอ็ม พี ล้างผล curse ทุกชนิดให้กับซิลหนึ่งใบอันนี้ก็เป็น choice ทางเลือกครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบไปกับ deck Dragon นะครับผม แฮชแท็ก Dragon Vermiculas หน้ากล่องนะครับผมคือต้องบอกเลยว่าจากจุดนี้มันปรับเปลี่ยนได้เยอะไม่เชื่อนะครับผมลองไปปรับเปลี่ยนเล่นดูโอ้โหมันเล่นได้หลายท่ามากๆนะครับผมจากจุดนี้เนี่ยผมแค่มัดรวมนะครับผมกับ Vermiculas และก็จอมอากาศเข้ามาให้เป็น deck เดียวกันนั่นเองนะครับผมเนาะก็แต่ถ้าใครจะจัดแตกแยกสายก็ได้นะ Vermiculas pure ๆหรือจะเป็นจอมอากาศ pure ๆก็สามารถทำได้ครับผมลองดูกันได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้คงต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมผิดพลาดประการใดไม่ถูกใจใครยังไงต้องกราบขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยครับผมคลิปหน้าจะนำเสนออะไรอีกต้องติดตามกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบาย